สวัสดีครับ ผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้พามาบุกสวนไม้ด่างครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสวนนะครับ พี่เมษาครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ่า เล่าให้ครับ เอ้ย เล่าให้ฟังหน่อยครับพี่ ประวัติความเป็นมาจุดเริ่มต้นที่ได้มาเลี้ยงไม้ด่างเพราะอะไรครับ
อ๋อ ตอนนั้นก็ทำงานอยู่อะครับ แล้วปกติเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วอะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบไม้ตระกูลนี้ หรืออะไรเป็นพิเศษ
เอ้าทำไมถึงได้แรงบันดาลใจถึงได้อยากมาเลี้ยงไม้ด่างพวกนี้ครับพี่
อ๋อ ก็คือไม้ด่างนี่มันสวยที่ใบอะครับ
อ๋อ ก็เลยชอบ
แต่ก่อน ใช่ แต่ก่อนก็เลี้ยงกล้วยไม้ กล้วยไม้ปีหนึ่งถึงจะออกดอกทีหนึ่งถึงจะได้ดูแล้วรู้สึกสวยอะครับ
อ๋อ ครับ
แต่อันนี้คือแบบทุกใบที่ออกมาทุกหลอดที่ออกมาสวยหมดครับ
มันสวยหมด มันด่างนะครับ
ครับ
อืม
ก่อนไปทำงานก็จะมายืนดูเดินรอบมันถ้าได้ปลูกแล้วมัน
มันเพลิน
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนแบบดูดวิญญาณนะครับ <laughs>
<laughs> ตอนแรกที่เลี้ยงนี่คือพี่เมษาเลี้ยงไว้ ไว้ ไว้แบบ อ่า ดูเล่น ไว้สวยงาม
ใช่ก็เลี้ยงดูเล่นเลี้ยงสวยงาม เพราะว่าเป็นคนชอบชอบปลูกอยู่แล้วครับ
แต่พอ พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปมันมีจำนวน
ใช่
ก็สามารถมีแบ่งปันได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ โอ้ อยากให้พี่เมษาแนะนำหน่อยครับ แนะนำต้นต่างๆหน่อยครับพี่
ตัวนี้เป็น
บอนกระดาษ
บอนกระดาษด่างขาวครับ
บอนกระดาษด่าง โอ้
ครับ
สวยมากเลยครับพี่ ส่วนพี่ใช้สแลนเท่าไหร่พี่ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ชั้น
แปดสิบเลยนะครับ
ครับ
โอ้ ครับ
ชั้นเดียวครับ เพราะว่ามันมีบ้านมีอะไรกันอยู่อะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ก็ถือว่า
มีแบ่งปันไหมครับพี่บอนกระดาษด่าง อุ้ยด่างลงต้นเลยครับ
ก็พอมีอะครับ
มีไซส์เริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ตอนนี้รู้สึกว่าราคาถูกมันก็มีไซส์อย่างนั้นอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจก็ถูกๆอ่ะพี่ก็
ก็ใครสนใจก็หลังไมค์มาแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่
ไม่แพงมากนะครับ
ครับก็น่าจะมีตั้งแต่ร้อยบาทขึ้นไปอะครับ <laughs> ร้อยหนึ่งร้อย
แบ่งปันกันไป แปดร้อยบาทขึ้นไป หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
ใช่ ลูกมันเล็กๆอะครับ
อ๋อ คือไซส์ baby เลย
ใช่
เล็กๆนำไปแบ่งปันไปเลี้ยงกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับพี่แนะนำหน่อยครับ พวกนี้คือ นี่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 
อ๋อ ตัวนี้คือบอนดำด่างครับ
บอนกระดาษดำ
ใช่เป็น้นี่ครับดูก้านจะสีดำอะครับ
โอ ดำนะครับอืม
ครับ แต่ว่าช่วงฝนก่อนมานี่ไม้โทรมมาก พอดีโรคเข้าสวนนะครับ ก็กว่าจะแก้กว่าจะอะไรกันก็
อ๋อครับ
มันไหม้หลายรอบปลูกใหม่กันหลายรอบแล้วครับ
ครับครับ
ครับ
พี่ข้างในนี่เป็นอะไรครับ ในตู้อบ
อ๋อตู้อบตู้นี้มันพังแล้วแต่ก่อนก็ไว้อนุบาลไม้ซิปเซิร์ฟมันพังก็
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ก็ยังมีต้นไม้ที่เก็บไว้บ้างข้างในนี้อะครับตัวไหนที่แบบอ่อนแอ
ครับครับ
ซื้อเราแก้โรคแก้อะไรเราก็จะเอา
มาไว้ใน
แยกแยกไม่ให้โดนน้ำฝนโดนอะไรอะครับ
อ๋อ ครับ ๆ อนุบาลนะครับ อันนี้ก็บอนกระดาษนะครับ
ใช่ ใช่เป็นบอนกระดาษดำอะครับ
แบบนี้มีไซซ์แบ่งปันไหมพี่ หรือว่าแบบกระถางนี้ก็ปล่อย
บอนกระดาษส่วนมากก็จะได้ปล่อยตัวเบบีอะครับ
ตัวเล็ก ๆ นะครับ ต้นเล็ก ๆ baby ไซซ์ baby เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ไซซ์แบ่งปันราคาเท่าไหร่พี่บอกได้ไหมครับพี่
ได้แบ่งปัน ตอนนี้มันก็น่าจะหลักพันนะครับสอง
อืม
สองพัน
อ๋อ จะมีราคา
ประมาณสองพันขึ้นไปแล้วแต่ไซส์อะครับ
ครับ ขึ้นอยู่กับไซซ์จำนวนใบความลายของด่างของเขาด้วย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ความด่างด้วยอะครับแต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วครับ
อื ม บอนกระดาษ ครับ บอนกระดาษด่างดำกับบอนกระดาษด่างขาวเขาจะราคา
โอ้โหต่างกัน
ดำ ต่างกันนะครับ
หน้ามือหลังมือเลยครับ <chuckles> ครับ
อ๋อ ค รับ ๆ ๆ โอ้โฮ พวกนี้ก็คือเป็นพวกอะไร อู้ นี่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นพวกอะไรนะซิงโกเนียมไหลเหลืองครับ
เป็นไหลเหลือง โอ
ครับ เดี๋ยว้นี้ถูกแล้วถูกมาก
มีแบ่งปันไหมพี่
มีครับก็มีเป็นกระถางเป็นยอด อย่างเงี้ยครับ ประมาณอย่างนี้เนี่ยครับ
โอ้โฮ สวยนะครับ แบบนี้ปล่อยเท่าไรพี่
อืม โอ้ปกติราคาผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ต้องเป็นภรรยา อย่างนี้ก็น่าจะเท่าไหร่อ่ะพี่
อ๋อ พี่เขาไม่รู้ล่ะ
ร้อยสองร้อยเองวะ
เหรอครับ พี่ไม่รู้ เรื่องราคายังไม่รู้นะครับก็ให้
ครับ
ให้โทรมาดีกว่านะครับ ใครสนใจนะครับ
ได้ครับ ก็มีจำนวนให้ด้วยอะครับถ้าต้องการแบืบมีจำนวนก็สั่งผลิตได้
อ ม ครับครับ ครับพี่ พี่นี่พวกอะไรครับ นี่ ๆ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  ต้นเนี้ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นไม้สามัญของคนเล่นไม้ด่างนะครับ เพราะว่า
ต้องมีทุกสวนว่างั้น
ใช่ใช่เป็นตัวแรกๆที่ผมซื้อเข้ามาเหมือนกันอันนี้คืออีพีขาวครับ
สวยนะครับ
เลี้ยงง่ายมาก
อีพีขาว อุ้ย ใบก็ใหญ่นะครับ
<chuckles>
พวกอีพีเนี่ยนะครับ
อันนี้ตัด
อีพีด่างขาวเนี่ยพี่
ทีแรกมัน ครับ ทีแรกเขาทะลุขึ้นไปข้างบนนี่ อันนี้ก็ตัดออก
อ๋อตัดยอด
ตัดออกไปแล้ว
โอ
ตัด้ไปหลายรอบแล้ว
สวยมากเลยครับพี่ แบบนี้แพงไหมพี่
ไม่แพงอะครับ
อ๋อ มีไซส์แบ่งปัน
โอ้โห มีมีเพียบเลยตัวนี้
เหรอครับ โอ้ มีจำนวนเพียบเลย
หรือถ้าชอบแบบนี้อยากตัดไปแบบปลูกโชว์ได้เลยก็ก็มีครับก็ได้ครับ
ก็ แบ่งปันให้
ได้ครับ เพราะว่า
โอ
พ้อมีจำนวนเยอะอยู่ครับ
นี่นะครับ ใครสนใจก็แบ่งปัน แบบใหญ่ๆ ใบใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้ ใบเท่าไหร่พี่ บอกได้ไหมพี่
โหราคา
<laughs>
โอ้ยไม่รู้
ค่อยๆค่อยใครใครสนใจติดต่อ
แต่ว่าไม่แพงหรอก
ครับ ติดต่อมาดีกว่านะครับพี่พี่พวกนี้คือ
ครับ อันนี้คือเบอร์เบิลมาครับ
เบอร์เบิลมาร์ค
เมื่อก่อนฮิตมาก เมื่อก่อนอย่างนี้ น่าจะหลักพันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็
อืม
สามร้อยห้าร้อยอะครับ
ครับ
สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยกระป๋องเล็กๆก็ร้อยสองร้อย
อื ม ครับ
ตัวนี้ก็มีจำนวนครับ
ครับ มีเริ่มต้นเท่าไหร่พี่แบบนี้แบ่งปัน
แบ่งปันเหรอ
ก็บอกแล้วไม่ได้
ก็ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
ครับ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
ต้นนี้คือ
ก็แล้ว อ๋อ อันนี้โด
นี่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 
อันนี้เป็นจงอาง จงอางด่างครับ
จงอางด่าง
ครับ
อ๋อ
จงอาง
มีมีมีจำนวนไหมพี่
มีอยู่
อ๋อ ข้างล่างนี่ก็ใช่
ประมาณสามสี่กระป๋องแล้วมั้งครับ ก็แบ่งได้เหมือนกันครับ
สาม สามสี่กระถาง
ครับ
<laughs> แบ่งได้นะครับ แบ่งปันเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนะ
ราคาอีกแล้ว
ไม่รู้เลย
<laughs>
เออ
ราคาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปนะครับ โทรมาดีกว่านะครับ สนใจต้นไหนก็บอกเลยนะครับ
ครับพอดีปกติภรรยาเขา
เขาจะเป็นเรื่องราคา
คน ใช่ครับ
ดูเรื่องราคานะครับ
ครับ
พี่ก็จะคอยดูแลในสวนนะครับนี่พี่
ครับ
มอนเตล่าไหมพี่เนี่ย
อันนี้อันโบครับมอนเตล่าอันโบครับ
อัลเบอร์ อืม มีกี่ต้นครับพี่
ตัวนี้มีสี่ห้าต้นอยู่นะครับ
โอ้
ก็ทำทำไว้
มีแบ่งปันนะครับ แสดงว่า
ก็มีครับ
ครับ อืมสวยสวยสวย
ก็มีทั้ง ตัวสวยที่ยังไม่สวย
นี่ก็ด้วยนะพี่
อันนี้ก็ยังไม่สวย
อ๋อ เขายังไม่ไม่ฉีกใบมานะครับพี่
อันนี้ยังไม่สวยใช่
นี่นะครับ รออีกนิดนะครับ
แล้วก็มีฝั่งนู้น
โอ้ นู่นนะครับ
<laughs>
สวยสวย
ตัวนี้ก็ อี พี เหมือนกันนะครับ แต่เป็น อี พี มิ้นอย่างเงี้ย
อี พี มิน อุ้ย สวยครับ แบบนี้
ใช่ กำลังเชียร์
มันราคาบอกได้ไหมพี่
ฮะ
สวยนะครับ
คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามันอยู่เท่าไหร่
<laughs> ผมพยายามถามราคาตลอดเลยนะครับ
เออ ผมก็อยากบอกนะ ผมไม่ได้ทำการบ้านไว้อะ
<laughs> แต่ไม่รู้
อันนี้มัน
<laughs> สดๆเลยนะครับ
<laughs> ใช่สดสด
อื
อืม
ม สวยสวยสวยครับ
อ่า
พี่ต้นนี้ครับ นี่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 
อ๋อ สตรอเบอรี่เชคครับ
เลยครับ อืม
ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่เชค
สวยสวยสวย สตรอเบอรี่เชค
ใช่ครับกำกุ้ง
มีจำนวนไหมพี่
ก็แบ่งก็มัน
มีไม่มีจำนวน
มันก็พอมีอะครับ แต่ไม่ได้มีมีเป็นสิบเป็นยี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเยอะ
ก็มี
อ๋อ ครับ
สามสี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้ครับก็
อ๋อ ครับแบ่งปันได้
แบ่งปันได้ครับ
ครับครับ
มันก็ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงแล้ว
ครับ
น่าสะสมครับ
มีเยอะอยู่นะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นฟิโล White Princess ครับ
อ๋อ
เป็นตัว White Princess
แบบนี้มีแบ่งปันไหมพี่ มีจำนวนไหม
คือมันก็ <laughs> มีอยู่ครับ พอดีสวนเป็นแบบ ไม่ได้สวนธุรกิจจ๋าคือเราไม่ได้วางไม้แบบเป็นแบบเป็นพับเป็นพวก
อืม ได้ครับคือ
อยากปลูกอยากวางอะไรก็วางไป
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
<laughs> ถามว่ามีจำนวนไหมก็ มันก็มีแบ่งได้อะครับแต่ไม่ไม่ได้ถึงกับแบบ
ครับ ไม่มีถึงกับเยอะ
มีเป็นสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อันนี้คือ
นี่คือซิงโกเนียมตัวหนึ่งครับเป็น
ซิงโกเนียม
แพนด้าครับ
แพนด้า
ครับ
อ๋อครับ สวยสวยสวยครับ
โอ้โห ตอนมาใหม่ๆนี่แพงมากเลย
แพงเลยครับพี่
<laughs> สมัยก่อนนี่แพง
ตอนนั้นเท่าไหร่พี่
โอ้ ผมโดนไปก็สองหมื่นนะ <laughs> ตอนมา
โอ้ไซส์นี้เลยครับพี่ว่าเออ
ใช่ไซส์ไซส์เล็กกว่านี้อีกครับ
เล็กกว่านี้อีก
ตอนมาใหม่ๆนะ ตอนที่กระแสเขาแรงๆอะครับ
ครับ
อืม
อืม ต้นนี้พี่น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 ี่
อันนี้ก็คือ White Princess เหมือนกันครับ
อ๋อ White Princess นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น White Knight
ไว้ใน
ตัวนี้ White Knight Philo เหมือนกันครับ
อ๋อครับ
เป็นตัวด่างขาวเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
อันนี้เป็นผักคะน้าชยาครับดูครับ
ด่างเหลือง
ครับ ด่างพวกนี้เป็นออกสวยครับ ถ้าด่างแบบเนี้ยมันจะออกสามสีอะครับ
เป็นผักคะน้านะครับ ไม่ใช่ต้นมะละกอนะครับ
<laughs>
<laughs> ผักคะน้าชยา
สวยปลูกง่าย
ครับ มีแบ่งมีมีแบ่งแบ่งปันนะครับ
มีมีครับ
มีนะครับ
ครับ
สนใจทักมาได้เลยหูเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ใช่ครับ
สวยสวยสวยครับ มีกี่ต้นครับพี่
ตัวนี้มี มีต้นใหญ่อยู่สองสามต้น แล้วก็ต้นเล็กๆอีกประมาณสี่ห้าต้นนะครับ
อ๋อ มีพร้อมแบ่งปันนะพี่แบบนี้
มีมีครับ
อ๋อ ครับครับ สวยนะครับ
ก็
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ถ้ามีหน่อมีอะไรเราก็แคะออกเรื่อยๆ
อ๋อ
ถ้าแก่มากเราก็
ครับ
เพาะใหม่วางข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
สวยงามครับ
มั่วตัวไปหมด <laughs> อันนี้คือไทยไทยขอนครับ
อันนี้คือ ไทคอนนะครับ
ครับใช่มอนเตล่าไทยคอน
มอนเตล่าไทคอน ครับ ฟลอริดา ใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่กล้วยฟลอริดาครับ
ฟลอริดา
ครับ
นี่แล้วก็ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ
ครับ
โอ้แบบกระถางแบบนี้แบ่งแบ่งปันไหมพี่
แบ่งครับ
พร้อมแบ่งนะครับ
ครับ สอบถามได้แต่ต้องขออภัยเรื่องราคาหน่อยไม่แม่น
ไม่แม่นนะครับ
ครับ อืม
<laughs> ดูข้างในกันครับ
สวนเละเทะเลย
ฝนตกนะครับเมื่อคืน
ครับ
อันนี้ก็เป็นมอนเตล่านะครับ
อันนี้เป็นออเลียครับ เป็นตัวสีเหลืองอะครับ
สีเหลืองนะครับ
ใช่ เป็นมอนการการเลื้อยสีเหลืองนี่แหละครับ
ครับ
คือเป็นชนิดเดียวกันกับตัวนี้แหละครับ แต่ว่าคนละสีออเลีย
เขาอันนู้นขาว อันนี้เหลืองนะครับ
อืม ครับ อัน
อืม
ออกสามสี
ครับ
สวยครับ ตอนนี้
อันนี้ต้นเล็กๆนี่ ใบเล็กๆ
อ๋อ อันนี้เป็นพริกไทยครับ
พริกไทย
พริกไทยด่างครับ
อ๋อ
คอลเลกชันผักสวนครัว
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ครับ
อันไหนพี่
อันนี้เขาจะเป็นพวกลาฟิโด
ราฟิโด นี่นะครับ
อันนี้จะเป็นพวกลาฟิโด อันนี้มันพยายามไล่ให้มันได้ด่างอยู่ครับเพราะมันด่างน้อย
ครับ พยายามให้เขากัดด่างนะครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าเห็นก็จะมีสีเหลือบๆออกมาอยู่ ถ้าด่างนี้สวยมากครับต้นนี้
อืม ครับ อันนี้คือ
ตระกูลลาฟิโดหมดเลยครับ อันนี้ละงดแต่พวกนี้มันเป็นชื่อ
อ๋อ ละงด
เป็นชื่อออกอินโดอินโดหน่อย ผมว่าจำจำชื่อไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อ
มันต้องต้องเปิดไม่ได้ห้อยป้ายไว้อะครับ
ครับๆ
พวกนี้คือเป็นตระกูลเลื้อยเป็นตระกูล
เป็นไม้เลื้อยนะครับ
ใช่ครับ ซินเดปซัสหมดเลยครับ
อ๋อครับ
ซินเดปซัสกับลาฟิโด
อืม
อันนี้เป็นของไทยครับ อันนี้หูกระต่ายป่า
เป็นไม้ไทย
ใช่ ไม้ภาคใต้ครับ อันนี้เขาเรียกหูกระต่าย
อ๋อ ครับ
ครับ อันนี้น่าจะ อันนี้อินโด เนี่ย พวกนี้อินโด
เป็นของอินโด
อันนี้ก็ละงด
ระงดบ้านเรา
อันนี้ก็ป่า ป่าไทยเหมือนกัน
ป่าบ้านเราแต่มันด่าง ว่างั้นนะครับ
ใช่ครับ
มีแบ่งปันไหมพี่พวกนี้
ถ้าละงดนี่ ผมมีต้นเดียวครับแต่ว่าพวกนี้นี่ก็แบ่งได้ครับถ้า
ขอเก็บไว้ก่อน ครับ ใครสนใจนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นจันทร์ประกายดาวกลาย
โอ้ เขากลายนะครับ กลายมาเป็นแบบใบแบบนี้เลยนะครับ
ครับ ว่าตัวนั้นยังไม่ได้ทำหน่อไว้ น่า
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ
น่าจะมีอยู่ไม่กี่หน่อ
อืม ครับ ต้นนี้พี่เนี่ย นี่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 
อ๋อ Jungle Fever ครับ
Jungle Fever
ครับ
มีจำนวนไหมพี่ หรือว่ามีอยู่ต้นเดียว
มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีประมาณสี่ห้ากระถางแบ่งได้ครับ มันก็ต้นเท่านี้หมดนะครับ
แบ่งได้ อ๋อ ครับครับ เป็นต้นไซส์นี้หมดเลยนะพี่
ใช่ใช่
โอ้ สุดยอดครับ มีแบ่งปันนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูที่เด็ดของสวนนะครับ
โอ้ ที่เด็ดของสวน
โอ้โหอันนี้คือหูช้างขาวอะครับ
คือ หูช้างด่างขาว
ครับ
โอ้
ตอนนี้เขาก็เริ่มโทรมๆหน่อยแล้วครับ เพราะแคะลูกไปเยอะ เมื่อก่อนนี้สวยมากครับ
ดูใบครับสวยมากเลยครับ
<laughs>
ผมชอบใบนี้มากเลยครับ สวยสวยสวย
ด่างกระจายดีครับ
สวยสวยสวย
ขาวโอโม่
อืม มีกี่ มี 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 อ่า แบ่งปันไหมครับพี่แบบนี้
อืม อันนี้ก็มีตัวที่เพาะไข่ไว้อะครับ
อ๋อมีแบบเพาะไข่ไว้นะครับ
ก็ เออ
แบบแบบนั้นมีแบ่งปันนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
โอ้
ตัวต้นใหญ่หมดไปแล้วครับ
ครับ นี่นะครับ แบบ แบบนี้แหละครับ ถ้าหากว่า แบบนี้แบ่งปันไหมครับพี่ ต้นเล็กๆเนี่ยครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ ใครสนใจทักมานะครับ
ครับ
โอ้ หูช้างด่างขาว ครับครับ แล้วอีกต้นนึงครับ
ต้นนึงอันนี้ก็เป็นอะโลคาเซียเหมือนกันครับเขาเรียกโปตล่าครับ
อะโลคาเซีย โปโตล่า
เป็นต้นที่ให้ลูกยากมากครับ
โอ้
เพราะว่าผมได้ลูกเขามาก็เขียว
ครับ
ส่วนมากจะเขียวครับนี่ขึ้นหน่อขึ้นก็เขียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ไปดูกันครับ แป๊บนึง
ไข่ก็ให้ยากครับต้นนี้
โอ้ เขาให้ลูกยากมากนะครับ
ใช่ให้ลูกยาก
ใบใหญ่นะครับ
ใช่
โอ้ พี่ พี่ขอดูใบหน่อยครับ โอ
ก็ใบให้ญ่อันนี้จนจะจนสแลนแล้วต้อง
อ๋อ
ทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs>
ใช่ ๆ อันนี้ใบนี้ก็หัก หักแล้วนะครับ เขาชนสแลนหรือว่าไงพี่
ใช่ชนสแลนครับได้เอานี้มาค้ำไว้
อืม ครับ มันช้านะครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็พิงดากอน
พิงค์ดราก้อน
ครับ
พวกนี้ก็เงินไหลครับ
ใช่อันนี้ก็ลูกของพิงดากอนที่แบ่งได้ครับ
แบ่ง อ๋อ นี่คือพิงค์ดราก้อนที่แบ่งปันนะครับ ใบเล็กๆเนี่ยครับพี่เนี่ย
ตัวอ๋อตัวนี้ก็เป็นเป็นตระกูล jungle ตัวหนึ่งอะครับแล้วทีนี้เราเราตัดไปตัดมาแล้วมันเผือกเผือกไปเผือกมาแล้ว
อ๋อ เผือกนะครับ
ทำไมตอมันถึงออกมาแบบเป็นตอดกอย่างนี้ไม่รู้เหมือนเขาจะทิ้งตอหรือเปล่าครับ
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ สวยครับ
ต้นนี้ก็สวย
เสน่ห์จันทร์ ใช่ไหมพี่
ใช่เสร็จประกายดาวครับ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
แต่ต้นนี้สีสวยดีครับ
สวยสวย สวยมากครับ
ครับสีชัดแจ๋วเลย
อืม เหลือบชมพูมาชัดนะครับ
นี่ก็เป็นพวกหูช้าง
นี่นี่หูช้างเหรอพี่
อันนี้เป็นเป็นฟิโลหูช้างลายหินอ่อนครับ
หู อ๋อ
ผมก็จำชื่อ
ไม่ได้นะครับ
ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าบางอย่างก็อาจจะผิดก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าก็เขาเขาเรียกหูช้างเหรอครับน่าจะตัวลายหินอ่อนใช่อันนี้คือยอดเรายกเรายกออกอันนี้ก็เหลือตอแล้วเขาก็จะแตกหน่ออย่างเงี้ย
ครับ ครับ <chuckles> ครับ อืม
แตกหน่อแล้วก็แคะออกมาแล้วก็มาเลี้ยงก็จะได้แบบนี้
อ๋อ ครับครับ
อืมเลี้ยงไปเขาก็จะโตออกมาแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็ของแปลกอยู่ก็เป็นกวักผมไม่รู้ว่าเป็นกวักพระพรหมตัวไหนน่าจะเป็นกวักพระพรหมป่าครับแล้วก็ด่างลายด่างค่อนข้างสวยครับ
สวย สวยครับ
แต่ว่าใบเขาจะบาง
อืม
ครับ เวลาเขาตั้งตัวได้เขาก็จะออกมาเป็นกอสวยมากครับอันนี้คือแคะหน่อแคะอะไรออกมา
มี มีจำนวนไหมพี่
มีครับ
มีนะครับ
ครับก็หลักหลักร้อยหลักพัน
ครับ ว่าไปตาม
ครับประมาณนี้ครับ
ว่าไปตามลวดลายเขานะครับฟอร์มเขา
ไม่ไม่ค่อยแพงหรอกครับ
ครับ ต้นนี้ต้นอะไรพี่ นี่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 
อ๋ออันนี้โหราครับ
อืม เป็นบอนบ้านเราครับ
เป็นบอนบ้านเรา
ครับ
ตอนนั้นได้มาจากคนใต้อะครับ
อืม
แล้วได้มา
ครับ
ครับ
เขาจะเป็นใบแบบนี้เลยนะครับ
โหราหออ๋อใช่
อ๋อ โหระห่อ
แล้วก็เห็นเขาเอาไปตั้งชื่ออะไรยาวๆยาวเป็นกิโลเลยมั้งครับมหาพีตาอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> จำไม่ได้ <chuckles> มีจำนวนยังพี่แบบนี้ มีอยู่ต้นเดียว
จำนวนไม่เยอะแต่ก็แบ่งได้อยู่ครับ
แบ่งได้นะครับ
ครับ
อีพีมิน
ใช่
อ๋อครับ
ก็ตระกูลเดียวกันกับไอ้ตัวใบใหญ่ๆที่พี่พี่ถามอ่ะอีพี่ขาวกับอันนี้
อ๋อต้นนี้ อ๋อ
คือตระกูลเดียวกันแต่ตัวนี้เป็นตัวมิ้นท์ตัวนั้นเป็นตัวด่างขาวรุ่นเก่า
ครับ ต้น
ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ที่แบบเหมือนเพิ่งเพิ่งเห็น
อืม
ตัวนี้มามาทีหลังตัวนั้นครับ
ครับ แบบนี้มีจำนวนไหมพี่
มีครับมีครับอีพีมิ้นทำไว้อยู่ครับ
มีนะครับ มีจำนวนทำไว้
มีกระป๋องเล็กแบ่งปัน
ครับ
ครับ
นี่ก็ใช่นะครับที่เลื้อยขึ้นเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเซบูเบอร์สองครับ
อ๋อนู่นทะลุไปแล้วครับ
<laughs> ทะลุไปแล้ว ครับนี่ก็ปลูกทิ้งไว้เล่นๆถ้าทำใส่หลักดีๆเอาไปแต่งบ้านผมว่าสวยมากครับ
ครับ สวย สวยสวยครับ
หรือว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเราเอาไปก่อไว้ก็ปล่อยเขาขึ้นไป
ครับ สวยงามให้คำแนะนำหน่อยครับ
ครับ
เลี้ยงไม้ด่างทั่วๆไปแบบนี้เราจะมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
อืมมันก็
อย่างเช่น
ไม่ยากนะครับแต่ว่าสำหรับผมถ้าตระกูลฟิโลก็โป่งๆอะครับอะโคลาเนี่ยตัวอะไรนะเขาเรียก
อืม หูช้าง
เอออะโลคาเซียเนี่ยก็ส่วนมากเลี้ยงโป่งไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ไม้เหี่ยวดีกว่าไม้เน่านะครับสำหรับผมถ้าเน่าเนี่ยเอาคืนไม่ได้แต่ว่าถ้าเหี่ยวเราเติมน้ำเขาก็กลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อืม
แล้วเรื่องสแลนพี่ใช้อยู่แปดสิบ
สแลนผมแปดสิบครับ
ครับ เรื่องน้ำอะพี่ปล่อย เออพี่พี่รดน้ำยังไงครับ วันละกี่รอบ
ก็ถ้าผิววัสดุแห้งก็ก็ลดหรือว่าอากาศร้อนมากๆถ้าไปไหนมาไหนก็ตั้ง timer ไว้อะครับแต่ว่า
ครับ
ลดไม่ค่อยเยอะอะครับ
อ๋อ ไม่ต้องให้แฉะ
ครับ
อืม เรื่องเรื่องปุ๋ย
ต้องต้องดูที่วัสดุนะครับถ้าถ้าเรื่องถามว่าต้องรดน้ำขนาดไหนถ้าให้ผมแนะนำดูว่าตัวเองน่ะปลูกถ้าวัสดุแน่นก็ไม่ต้องรดบ่อยเพราะว่าเขาจะชื้นอยู่ได้นานแต่ว่าถ้าโป่งโป่งโป่งมากๆก็คอยดูว่าถ้าวัสดุแห้งเราก็ให้ความชื้นเขาครับ
เอาเลย ครับ อ๋อ ครับครับอืมวัสดุที่พี่ปลูกส่วนมากจะเป็นอะไรครับ
ก็เป็นง่ายๆนะครับ <laughs> กากมะพร้าวดินใบก้ามปูหลังๆมาก็เริ่มจะใช้เพอร์ไลท์
อ๋อ
ผสมช่วยด้วยเพราะมันโป่งแล้วก็รู้สึกว่าไม้ไม้เน่าน้อยลงอะครับ
ครับ ฟอร์มก็จะดีด้วย ดีมาด้วยนะครับ
ครับ แต่ก็เสียที่ว่าต้องใช้เงินเยอะครับ
อ๋อ มันมันจะราคาจะสูง
ใช่ครับ
แล้วแล้วเรื่องปุ๋ยอะพี่
ปุ๋ยก็ปุ๋ยปุ๋ยคอกที่มันเย็นแล้วบ้างหรือว่าหลังๆมาก็ส่วนมากก็ออนโมโคนแหละครับง่ายดี
ออสโมโคสครับ สูตรเสมอง่ายดีนะครับ
ง่ายครับ ครับง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง วัสดุเค็มอะเขาเรียก
ครับๆๆความเค็มของปุ๋ยอะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่า เออ ๆ ใช่ ๆ มันก็
พี่เม พี่เมษาครับ บอกช่องทางการติดต่อหรือติดตามหน่อยครับ
ช่องการ การติดต่อหรือติดตาม ก็ ก็มีเฟซ เดี๋ยวผมส่งให้พี่นะครับว่าใช้เฟซอะไรอยู่
ได้
แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเพจ
ๆอ๋อ
เป็นห้องอะไรที่ขายแบบอย่างงั้นนะ
ครับ
ก็เป็น
ๆ
เป็นเฟซส่วนตัวธรรมดาอะครับ
ครับๆเบอร์โทรฝากไว้หน่อยครับ
แล้วก็มีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า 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 หก ห้า สี่ ห้า เก้า ครับ
อืม ครับๆ
ครับ
ที่สวนแห่งนี้หากว่าท่านใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชม สะดวกเปิดไหมครับ หรือว่า
ก็มาได้ครับ ถ้าอยู่แถวนี้หรือผ่านมาแถวนี้ก็ แต่ว่าขอให้กริ๊งกร๊างมาก่อนครับ
โทรมาก่อน นัดหมายก่อน
ครับ ใช่ครับ เพราะว่า มัน <chuckles> มันอยู่ข้างในอะครับมันอยู่
ครับ
อยู่กันหลายคนมันก็ต้องแบบ เอ่อมันจะเดินเข้ามาเลยไม่ได้
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ๆ โทรมาก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณพี่เมษามากเลยครับที่พามาเยี่ยมชมสวนครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับพี่สวัสดีคร
ครับขอบพระคุณครั
บ สัวัสดีครับ
บ